เอาเลยครับก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะพบกับเกม Terraria กันอีกรอบหนึ่งนะผมก็เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงแบบตัว NPC ใหม่ๆกันบ้างนะครับผมก็ NPC สองตัวที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้ก็เป็น NPC เอ่อสัตวแพทย์นะครับผมสัตว์ป่าตัวนี้นะครับผมก็เป็น NPC ตัวใหม่นะไม่ใช่เด็กคือสำหรับเอ่อเวอร์ชันนี้ก็เป็น NPC ตัวใหม่นะผมก็แล้วก็อีกตัวนึงก็คือเป็น NPC หัวโล้นนะผมเป็นลุงคนหนึ่ง <laughs> ลุงคนหนึ่งนะฮะผมมาเรามารู้จักเธอกันสักนิดหนึ่งนะผมก็ NPC ตัวนี้นะครับผมเป็น NPC สัตวแพทย์นะครับผมก็มีหน้าที่ดูแลสัตว์ นะผมมันก็บอกในวิกิพีเดียว่าอย่างนั้นนะผม แต่ไม่เห็นมันจะดูแลอะไรเลยนะผมก็ไอตัว NPC นี้นะผมมันจะขาย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพูดก่อนว่ามันมายังไงนะผม ก็ NPC ตัวนี้ครับผมผมได้มาจากการที่ผมมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในตัวนะครับผมก็สัตว์เลี้ยงตัวนั้นก็เอ่อนี่นะผมผมมีสัตว์เลี้ยงตัวนี้ตัวแรกนะผมเป็นสัตว์เลี้ยงแบบเออเป็นเป็นผีเสื้อนะเห็นไหมผีเสื้อหลากสีนะครับผมผมได้มาจากซื้อมาจาก NPC นักเดินทางอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ ก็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 ซื้อมานะแล้วก็ตั้งติดไว้ในตัวอย่างนี้นะผมอย่าลืมใส่ใน Inventory ด้วยนะผมใส่ในแบบช่องของมันโดยเฉพาะนะครับผมจากจากนั้นเราก็ได้สัตว์เลี้ยงของเรามานะผมก็เราได้สัตว์เลี้ยงปุ๊บจากนั้นก็รอ NPC spawn มานะครับผมก็รอไปนะครับผมพอ NPC spawn มาปุ๊บมันก็จะหาบ้านสักสักหลังที่ว่างๆนะผมก็อย่าลืมสร้างบ้านด้วยนะครับผมสร้างไว้แบบดีๆหน่อยนะผมไม่งั้น NPC จะไม่อยู่นะผมมามาดูกันก่อนว่ามันขายอะไรบ้างนะผมมา เปิดปุ๊บนี่เลยอือหือ นะผม เปิดมาปุ๊บนี่คือแบบโอ้โห อย่างแรกที่สะดุดตามากเลยคือนี่คือมันเป็นก็คือเสานั่นเองนะครับผมเสาป่าธรรมดานะผมไม่ใช่ป่าดงดิบ นี่คือ forest แต่ถ้าเป็น jungle นี่คือป่าดงดิบนะผมบอกไว้เผื่อใครไม่รู้นะผมก็นี่คือจะขายก็ต่อเมื่อมันอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับผม เรื่องเสานี่คือเราพูดถึงแล้วใช่ไหมเออเพราะงั้นเราข้ามไปนะผมว่าก็ NPC เหล่านี้มันจะขายเป็นชุด สัตว์เลี้ยงแล้วก็ใบอนุญาตนะครับผมนี่เลยเห็นไหมขาวๆนี่คือแบบ dog license นะครับก็คือใบอนุญาตเลี้ยงหมานั่นเองเนาะ <laughs> ขนาดต้องเลี้ยงอะไรสักอย่างนี่คือต้องมีอนุใบอนุญาตนะผมไม่งั้น ไม่งั้นแบบเลี้ยงไม่ได้นะผมเหมือนกับแถวๆบ้านนี่คือแบบต้องมีอนุญาตใบอนุญาตก่อนถึงจะบินโดรนได้โอ้โห ข่าวเก่าชิบหายนะครับผมมามันเรียงลำดับกันก่อนว่ามันขายอะไรบ้างนี่ก็คือเป็นไกด์ ก็คือเป็นชุดไกด์นั่นเองนะผมเป็นสมุดไกด์ ซึ่งเอาไว้ทีหลังนะผมเอาไว้ทีหลัง มาเอาเริ่มวันนี้กันก่อนเลยนะผมนี่ก็คือเป็น hook ของ squirrel squirrel นะก็ squirrel คือกระรอกนั่นเองนะผม hook กระรอกนะผม นะครับผมไอตัว hook กระรอกนี่คือมันสามารถที่จะ hook ต้นไม้ได้นะครับผมซึ่งปกตินี่คือเราไม่สามารถที่จะ hook ต้นไม้ได้นะผมถ้า hook ธรรมดาเห็นไหมมันจะทะลุไป เห็นไหมจะทะลุไป มันจะสามารถที่จะเกาะได้ก็ต่อเมื่อเป็น object ที่เราสามารถที่จะแตะต้องมันได้ ส่วนพื้นหลังแบบนี้มันแตะต้องไม่ได้แต่ถ้าเป็น hook ของกระรอกแล้วก็สามารถที่จะ hook ได้เห็นไหมอือหือ ก็ก็แค่นั้นแหละ <laughs> นะผมก็แค่นั้นแหละนะผมมันเป็น hook กระรอก ซึ่งสังเกตดีเห็นไหมพอเราติดกับอะไรปุ๊บมันจะรูปร่างเหมือนกระรอกเลย เห็นไหม ต่อไปก็เป็นนี่เลย แส้นะครับผมแส้แส้นี่คือเอาไว้แบบสาย summon นะเหมือนที่เรามี summon ตัวหนึ่งอย่างเงี้ย เรามี summon อย่างเงี้ยตัวนี้สมมติว่าเรามีเอเอ เรามี summon slime อย่างเงี้ยเรา damage ปกติคือประมาณสิบ สิบห้าอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเอา hook เนี่ยไปตี monster ตัวนั้นที่เอ่อ ไอ minion เราเนี่ยกำลังโจมตีอยู่เนี่ยมันก็จะเพิ่ม damage เข้าไปประมาณยี่สิบห้าอย่างเงี้ยเออมันก็จะเอาเอาไว้แบบเพิ่ม damage อย่างเงี้ย เออ hook นี่ก็ไม่ไม่ซื้อนะ <laughs> ไม่ซื้อเพราะผมไม่ได้ใช้แบบ summon อะไรขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็ต่อไปคือคือ dog license ใบอนุญาตเลี้ยงหมานั่นก็ผมก็แล้วถ้าเราซื้อปุ๊บ เรากดไป ปุ๊บมันจะไม่มาหาเราก่อนไอ้ใบอนุญาตเลี้ยงหมานี่คือเราจะไม่สามารถกดปุ๊บหมาจะไม่หาไม่นี่มามาแล้ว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  หมา มามามาอยู่ไหน หมา อันนี้แมว มาอยู่ไหน เดี๋ยวหาหมาก่อน หาหมาไม่ใช่ผมนะผมไม่ได้หมานะ <laughs> ไม่เล่นมุกนี้ไม่เล่นมุกนี้มุกเก่าแล้ว หมาอยู่ไหนวะ dog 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 อยู่ไหนนี่ไงเจอละนี่ไง dog นะครับผมก็ใบอนุญาตเลี้ยงหมานี่คือเราจะต้องให้ เรามีบ้านของหมาด้วยบ้านหมาหมายถึงก็เป็นบ้านคนนี่แหละนะผมแล้วก็เรากดลากไปอะไรเนี่ยอ๋อ บ้านนี้ยังไม่มีประตูอืมโอเคได้เลย ไปอยู่ไหนดีว่าอยู่บ้านกูแล้วกันนะหมามาอยู่บ้านกูมา ชึบอ่านะครับผมจากนั้นเราก็จะได้หมามาเลี้ยงแล้วนะผมนอกจากจะหมาแล้วยังมีแมวอีกด้วยนะผมก็แมวก็เหมือนเดิมนะผมเราก็เอา ใบอนุญาตเลี้ยงแมวนี่แหละกดไปจากนั้นมันก็จะมาหาเราเองแค่นั้นแหละนะผม ง่ายๆนะผมง่ายๆซึ่งถามว่าหมาพวกนี้มันเลี้ยงอะไรไม่ใช่มันเลี้ยงอะไรมันให้อะไรเราก็ ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้ยังไม่รู้ ลืมไปแล้วมันให้อะไรลืมไปแล้วช่างมันช่างมันนะผมก็ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือใบอนุญาตเลี้ยงกระต่ายนะผมก็ยังไม่โผล่มาเลยนะผมก็ รอต่อไปนะครับผมต่อไปก็เป็นนี่เลยเป็นกระถางนะผมก็กระถางต้นไม้นี่ก็ มันก็เอาไว้ปลูกนะผมก็สำหรับใครที่แบบ สายสร้างบ้านก็มาเอาตกแต่งได้นะผมก็ซึ่งอันนี้นี่ขอรีวิววันหลังนะผม เพราะแบบมันมีรายละเอียดเยอะเหลือเกินนะผม เออมาต่อไปก็เป็นนี่เลยโค้ยคายนะผม รู้จักปลาโค้ยนะผมปลาโค้ยคือปลา ปลาคราฟนั่นเองนะครับผมส่วนไอ คนคนฝรั่งหรือญี่ปุ่นเขาเรียกว่าปลาโค้ยนะปลาโค้ยนะผมก็เป็นว่าว ปลาคราฟนะผมมันก็จะเป็นว่าวอย่างนี้นะผมแล้วก็ถ้าเรากดค้างไปมันก็จะยาวมากยิ่งขึ้นเออบวกกับตอนนี้เป็นแบบเป็นช่วงที่แบบฝนไม่ใช่ฝนดิลมมันแรงพอดีนะผมเออชึบชึบเดี๋ยวเอาไหมเอาไหม เห็นไหมปลาโค้ยเนอะปลาโค้ย ว่าวปลาโค้ย ก็ก็แค่นั้นแหละ <laughs> ก็แค่นั้นเลยนะผมแค่นั้นแหละมันมีหน้าที่แบบเล่นว่าวนะผม ใครชอบเล่นว่าวก็จัดมาได้นะผมแล้วก็ต่อไปก็คือเป็นนี่เลยเป็น แชมพูนะ แชมพูเอาไว้เอาเอาไว้สำหรับย้อมสีมินเนี่ยนนะผมก็ เอาไว้รู้แค่นั้นพอ มาต่อไปก็เป็นสัตว์ขี่บ้างนะผมเพราะ NPC ตัวนี้มันก็ไม่ได้ขายสัตว์เลี้ยงธรรมดานะผมมันก็ขายสัตว์เอาไว้ขี่ด้วยนะผมมาเริ่มแรกเลยนี่เลยนะผม ชุบชุบ กดไปนะผมแล้วก็ขี่แม่ง ชุบชุบแล้วก็มาดูกันว่ามันตัวอะไรนะผมมาลุ้นกัน ชึบ ใช่แล้วนะผมมันก็คือฟามิงโก หมากูตาย <laughs> เดี๋ยว หมากูตาย หมาหมาหมากูตาย จอห์นวิก <laughs> จอห์นวิก แล้วผมมาเอ้ยเดี๋ยวนะทำไมทำไมพื้นที่มันเริ่มมืดมืดวะอ๋อหกโมงเย็นแล้วนี่ นะผมมา สัตว์เลี้ยงของเราคือเป็นนกฟลามิงโก้นั่นเองนะครับผมก็เป็นตัว ที่แบบเดินไวมากเห็นไหม นี่เลยเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเป็นสัตว์เลี้ยงเอาไว้ขี่เป็นเอ้าหมาเกิด <laughs> เฮ้ยหมาเกิดเร็วจังวะ หมาก็อยู่ตรงนี้อ๋อโอเคส่วนแมวก็อยู่ตรงนี้นะผมแมว อยู่ใน biome snow นี่เลยเห็นไหมแมวแมวชื่ออะไรเนี่ยบับเบิ้ล แมวชื่อบับเบิ้ลนะผม มาที่สัตว์เลี้ยงเราต่อนะผมก็สัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็ประมาณนี้นะผมถ้าเราปล่อยมันให้มันอยู่นิ่งๆเนี่ยเห็นไหมมันจะยืนขาเดียวเห็นไหมแต่ถ้าเราวิ่งมันจะวิ่งสองขา แต่ถ้ายืนปุ๊บยืนขาเดียว <laughs> นะผมก็ประมาณนั้นไม่ต้องรีวิวอะไรมาก เพราะเรามีอีกสองสามตัวนะมันจะรีวิวนี่คือ มาเฮ้ย NPC นั่งแล้วเหรอนั่งนั่งชึบอืมไงผมมาตัวต่อไปก็เป็นนี่เลยนะผม เอ่อ ต่อไปก็เป็นสามตัวละครไม่ใช่ดิไม่ใช่ตัวละครเลยหมายถึงสัตว์เลี้ยงสามตัวมันก็คือม้านั่นเองนะผมม้า มาตัวแรกกันก่อนเลยนี่แหละตัวนี้นะผม มันชื่ออะไรดีกว่าเนี่ย เอ่อ ดัสตี้ เราแฮ saddle ก็คือเป็นพันธุ์ของม้านั่นเองนะผมก็มาดูกันนะผม ฟ้ามืดอ่ะ <laughs> ขอเปลี่ยนบรรยากาศได้ไหม ได้ไหมได้ไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนหน่อยขอเปลี่ยนหน่อยนะผมสามารถที่จะเปลี่ยนได้ เปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะผมไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมา ต่อไปก็เป็นม้านะผมม้าดูดิม้าอือหือ โคตรสวยนะผมม้าตัวนี้ตอกแตกตอกแตกตอกแตกวิ่งอย่าง พลิ้วสง่านะผม double jump ได้เพราะเรามี item พิเศษนะผมไม่เกี่ยวกันนะผมโอ้โหม้าจริงๆนะผม มันก็มี item หนึ่งนะผมเป็น item ที่แบบสามารถวัดความเร็วของของการเดินทางของเราได้นะผมซึ่ง item ตัวนั้นผมลืมไปแล้วมันคืออะไร <laughs> ผมสามารถที่จะไปขโมยอุ้ย อุ้ยนี่มัน นี่เอ้ยนี่นี่มัน ช่วงนี้มันเป็นเอ่ออะไรว่าอีเวนต์ลมแรงไงเพราะงั้นไอ้สลามที่มันมีบอลลูนบนหัวก็จะโผล่มานะผมเออ มาเดี๋ยวรีวิวม้ากันก่อนนะผมก็ม้าตัวนี้ก็ ม้าสีนี้นะผมมันจะมีสามสีนะผมสีนี้ สีนี้ <laughs> มันถึงสีแบบนี้สีดำแล้วก็สีขาวนะผมเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะผมเดี๋ยวอีกสองตัวสุดท้ายซึ่งราคามันก็ ยี่สิบเอ็ดทองนะผมแต่ละอันไม่แพงไม่แพงนะผมสำหรับสำหรับใครที่แบบเล่นมาได้ประมาณแบบหลายชั่วโมงหลายวันแล้วเงี้ย มานะผมมาตัวต่อไปก็เป็นม้าขาวใช่ไหมเออม้าขาวเกือบเกือบหน้าแตกแล้วนะ อาชาขาวนะอุ้ยเดี๋ยวนะ มีใครเล่นว่าวข้างหลังอ่ะเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมเอ้าหายไปแล้ว หายไปแล้วนะผมมาเอาไปม้าอาชาขาวนะครับผมดูดิตุกแตกตุกแตกตุกแตกมันทำให้แบบ เออมันทำให้เท่แค่นั้นเองนะผมมันไม่ทำให้แบบเร็วหรือแรงอะไรเลยนะผมแค่นั้นแหละ แค่นั้นเลยนะผมสุดท้ายก็เป็น อาชาในนะผมก็คือม้าสีดำนั่นเองกดไปใช้แป้งเลยนี่เลยเห็นไหมโอ้โหโคตรเท่นะผมก็แล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะใช้ม้า ใช้ม้า <laughs> ทำไมฟังแล้วแบบรู้สึกว่ากูแบบผิดกฎหมายไงไม่รู้ไปถึงม้าไว้ขี่อ่ะเออไม่ใช่เอาม้าไว้เสพวัยรุ่นทำอะไรเนี่ย มานะผมมาม้าก็แต่ละประเภทก็มีจุดเด่นของมันก็คือเป็นสีนะผมถามถามว่าวิ่งเร็วเท่ากันไหมก็ไม่รู้นะ <laughs> นี่กูรู้อะไรบ้างวะเนี่ยไม่ผมไม่ได้ไม่ได้แบบวัดความเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมมามาแล้วก็ต่อไปสุดท้ายก็เป็นชุดนะผมชุด กระต่ายนะผมมันก็มีหูกระต่ายกับหางกระต่าย นี่ <laughs> กูต้องซื้อจริงๆใช่ไหม ไม่ซื้อได้ไหมมาซื้อซื้อเพิ่มแบบเพิ่มความน่ารักนะผมก็ไอชุดกระต่ายเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะผมวาไรตี้ item นะ จุบๆใส่ไปใส่ไป น่ารักเลยเนาะ น่ารักเลยนะผม จึ๊บ อ่ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วก็มันจะขายเสาด้วยอย่างที่บอกไปนะผม แล้วก็ชุดหนังสือไกด์นะผม อ้าว ชิบหาย เผลอแป๊บเดียวแม่งปลัดหมูนะ ชิบหาย ต้องทำไง อ๋อ รู้แล้วต้องทำไง เราไปนอนดีกว่านะ นอนดีกว่า นะผม เรียกว่าคั่นเวลานั่นเอง โอ้ย เช้าแล้วเนอะ เช้าแล้วนะผมมา NPC ตัวต่อไปนะผมก็เมื่อกี้ก็รีวิว NPC สาวสัตวแพทย์ไปแล้วนะครับผม แล้วก็ต่อไปเราก็ต้องรีวิว เอ่อ ลุงนะผม ลุงหัวโล้น นี่เลย ลุงหัวโล้นอยู่ที่ทะเล ไปกันเลย เราวาร์ปไปได้ เรามีเสาวาร์ปนะ ชึบ อ่ะ ชึบ กดไป ถึงแล้วนะผม รวดเร็วดังใจนึกนะผม สวัสดีครับลุง สวัสดีครับผม อืม นะผมมา นะผม ตัวต่อไปก็เป็น NPC ลุง NPC ตัวนี้มันชื่อว่า Discan นะผม นี่ชื่อคนใช่ไหม ชื่อคนแล้วกันนะผม ลุง Discan ตัวนี้นะผม เขาก็จะขายไอเทมสำหรับการล่าบอสนะผม ไม่ใช่ล่าบอสหมายถึงอีเวนต์ของบอสนะผม ก็ในซีซั่นนี้นะผม มันก็จะมีบอส เอ่อ บอสมังกรนะครับผม เป็นบอสมังกร แล้วก็บอสมินิ มินิ มินิบอสก็เป็นบอสออกนะครับผม ออก รู้จักออกไหม ยักษ์ ยักษ์ที่ถือ เอ่อ ไม้กระบองอ่ะ นั่นแหละนะผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นมินิบอสก็เป็นตัวอะไรสักอย่างเป็นนักเวทนะผม ก็เป็นสามตัวที่แบบโคตรที่แบบสุดยอดมาก ถ้าเราได้ไอเทมมันมานี่คือแบบ อื้อหือ เดี๋ยวแทบจะร้องไห้นะผม เพราะ เพราะแต่ละตัวนี่คือแบบไม่ใช่เล่นๆนะผม ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับผมมาตัวละครเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าตัวละครที่ขายอะไรบ้างนะครับผม ชึบ นี่เลยนะครับผม ก็อันแรกคือเป็นเบียร์นะผมผ่านไป ผ่านไป เพราะมันไม่สำคัญอะไรขนาดนั้นนะผมมา มาเรามาดูนี่กันก่อนแล้วกันนะผม อันนี้ก็คือเสานะครับผม อื้อหือ นี่เลย แท่นวางศิลากับศิลาคริสตัลนะ โอ้โห ผมตั้งชื่อให้เอง เป็นไง อะไรของกู ก็เป็นแท่นเอาไว้วางหิน Eternal นี่แหละผม ถ้าเราวางปุ๊บ มันก็จะเกิดอีเวนต์บอสนะผม เป็นบอสที่แบบจะมาทั้งสองฝั่ง อย่างเช่นเราตั้งไว้ตรงกลางอย่างเงี้ย จากนั้นบอสตรงตัวก็จะมาโผล่มาทั้งสองข้าง ซึ่งเรามีหน้าที่ในการปกป้องเสา เสาไอ้เนี่ยนะผม เสาไอ้เนี่ย อย่าให้มันพัง เพราะศัตรูทั้งสองด้านเนี่ยมันจะมาลุมเสาตรงกลาง ถ้าถ้าหากเสาตรงกลางโดนทำลายปุ๊บ อีเวนต์นั้นก็จะจบไป เราก็จะแพ้ไปนะ แต่ถ้าเราเอาชนะอีเวนต์นี้ได้ เราก็จะได้ของ drop จากบอสนะผม นอกจาก นอกเหนือจากนั้นเราก็ยังจะได้เหรียญนะผม เหรียญเอาไว้ซื้อไอ้พวกนี้นะผม นี่นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ปกตินี่คือเราสามารถที่จะเอาเงินเนี่ย เอาเงินที่เราอยู่ในตัวเราเนี่ยไปซื้อได้นะผม แต่ถ้าเราสังเกตดีๆเห็นไหม เราซื้อไม่ได้ แล้วก็สังเกตดีๆตรงที่จะซื้อเห็นไหม มันจะเขียนว่าห้า แล้วก็มีเหรียญอะไรแปลกๆโผล่มาข้างบนห้าเหรียญอะไรเงี้ย ส่วนนี้ก็เป็นห้าเหรียญ ไอ้นี่ก็ห้าเหรียญ แล้วก็ไอ้นี้ก็เป็นเจ็ดสิบห้าเหรียญอะไรประมาณนี้นะผมอืมมันจะมีเหรียญพิเศษของมันอีกซึ่ง drop ได้จากการที่เราไปฆ่า monster จากอีเวนต์ ปกป้องเสา เหล่านี้นะผมก็เดี๋ยวถ้าวันวันว่างๆของผมเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่ดิหมายถึงวันไหนที่ผมมี เอ่อ item ที่มันดีๆกว่านี้เนี่ยผมจะฆ่าบอสให้ดูก็ส่วน item พวกนี้ก็ มันก็เป็นคาถานะคาถาเอาไว้ใช้ในแบบในอีเวนต์นั้นๆน่ะถามว่าใช้นอกอีเวนต์ได้ไหมก็ ใช้ได้นะผมใช้ได้แต่ถามว่ามันทรงอานุภาพอะไรขนาดนั้นก็ไม่นะ อ๋อแล้วก็ถ้าเราอยู่ในแบบ hard mode อย่างเงี้ยมันก็จะขายเสื้อให้เรานะผมซึ่งเสื้อแต่ละเสื้อแต่ละเซตนี่คือแบบโคตรเท่นะผมบอกเลยว่าโคตรเท่ แล้วก็มันก็จะขายอาวุธที่แบบทรงอานุภาพไปอีกอย่างเช่นไอ้นี่นะผม อะไรเลย Flame Brush Flame Brush Rod ก็เป็นคาถาไฟเอ้ย มาทำอะไรแถวนี้นะ <laughs> มึงมาทำอะไรมึงแหกปากแถวนี้ตีแม่ง ไอ้ปาโลมาเวนดูเดี๋ยวมันมัน มันเรียกอะไรของมัน ประมาณนี้อ๋อลืมบอกไปว่ามันมายังไง นะผมก็ NPC ตัวนี้นะครับผม NPC ลงเตรียมพอแปลปุ๊บมันอ่านว่าลงเตรียมไม่เข้าใจเดี๋ยวนะทำไมมีสองตัวเนี่ย อะไรวะนะ มึงคุยอะไรกันวะนะเดี๋ยวนะ อ๋อ NPC เฮ้ยเดี๋ยวนะมันกินมันกินน้ำด้วย เฮ้ย เฮ้ยภาพหายากเลยนะเมื่อกี้นะ <laughs> นั่นก็ผมก็ NPC ไอโรเตียมเนี่ยมันก็จะขาย อุ้ย ผมได้ตังค์ <laughs> ลืมบอกไปกดตรงนี้ได้ตังค์มาแค่ห้าแค่ห้าเหรียญนะผมแค่นั้นเลยนะผมเราไม่สามารถที่จะกดได้อีกนะผมลืมบอกไปลืมบอกไป ลืมไปเลยกำลังจะเล่าว่ามันมาจากไหนนะผมก็เราเอาสามารถที่จะเอาเงินเนี่ยห้าเหรียญมาซื้อไอ้พวกนี้ได้เลือกมาสักอันนะผม Lightning Expert แล้วก็เอ่อ Ballistic กับ Flame Brush นะครับผมก็กดมาเลย ลองดูได้เขาติดตั้งได้ไหมติดตั้งได้นะผมติดตั้งได้นี่เห็นไหมมันก็เป็นอย่างนี้แหละ นะครับผมจากนั้น มันก็จะยิงศัตรูนะผมถ้าศัตรูมันมานะผม ติดตั้งได้แค่ครั้งเดียวเห็นไหม แถมกินมานาด้วย ชึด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  เรามาลองดูซิว่าถ้าเราเรียกศัตรูมาตอนนี้เนี่ย ศัตรูมันจะมาเยอะแค่ไหนมาดูกัน นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วกดไปนี่แหละปุ๊บเห็นไหม damage ไม่อย่างแรง อือหือ อือหือไม่โดน เอออย่างนั้นแหละเพื่อนยิงอีก เออเออนะผมก็ประมาณนี้นะผมมันก็จะยิงประมาณนี้นะผมแต่ถามว่าศัตรูอ่อนอ่อนแอขนาดนี้ไม่ไม่นะผม เพราะศัตรูในอีเวนต์นั้นมันมันแบบโคตรจะโคตรจะแกร่งนะผมโดยเฉพาะไอ้ไอ้ตัวที่มันบินได้นี่คืออื้อหือ มันจะพุ่งมาหาเราอย่างเดียวนะผมมันจะพุ่งมาทำร้ายเสาของเรา นะครับผมก็ประมาณนั้นอ้อส่วนที่อย่างที่บอกไปนะผมไอเหรียญถ้าเราอยากได้เหรียญเยอะๆแนะนำให้ไปฆ่า ไปฆ่าบอสในอีเวนต์นั้นเท่านั้นนะผมในอีเวนต์นั้นเท่านั้นนะครับผมนอกจากนั้นคุณจะหาทางอื่นก็ มันมีวิธีอยู่นะผมแต่ผมลืมแล้ว <laughs> ลืมง่ายเหลือเกิน <laughs> มันรู้สึกว่าจะมีอีกวิธีหนึ่งแล้วนะผมที่แบบได้น่าจะมาจากกล่องหรือถุงอะไรทุกอย่างผมผมลืมแล้วนะผมลืมแล้วหรือถ้าแบบ มันไม่มีวิธีอื่นก็ขออภัยด้วยนะผมเพราะผมก็เอ่อขี้หลงขี้ลืมนะ <laughs> นะฮะผมก็อะไรประมาณนั้นนะผมก็มีอย่างอื่นอีกไหมเนี่ยก็น่าจะ ไม่มีแล้วนะผมมารีวิวแค่สองตัวที่จริงผมกะจะมาแบบรีวิวแบบ NPC สองตัวแล้วก็รีวิวไอเทมแบบไอเทมใหม่จากเออซีซั่นนี้นะผมก็ คิดว่าแบบเออรีวิวแค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะผมแต่พอผมพอดูจากเวลาที่ผมอ่านแล้วคือแบบอือหือแม่งเป็นชั่วโมง <laughs> นี่กูอะไรนักหนาเลยคือแบบเราเราเอออธิบายแบบโคตรละเอียดนะผมถ้าว่าแบบมีใครไม่เข้าใจก็มาสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะผมเดี๋ยวผมจะให้เขาคนนั้นนะผมให้ดูคลิปผมซ้ำอีกทีหนึ่ง <laughs> ไม่ได้ช่วยเลยเลยเนาะ มานะผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมอุ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไปก่อนไปนี่เลย มีชุดใหม่นะผมชุดหมา <laughs> อะไรวะเนี่ย เป็นชุดหมานะผมเนี่ยเลย Dog Ear กับ Dog Tail นะผม หูหมากับหางหมานะผมก็สำหรับใครที่แบบ ชอบเป็นหมาชอบเป็นหมาให้เพื่อนนะผมตอนที่เพื่อนแบบคืนดีกับแฟนก็อย่าลืมใส่ชุดนี้ไปบอกเพื่อนนะผมว่ากูเป็นหมาแล้ว เราเองโบ้ไง <laughs> เราเองโบ้ไงนะผมก็ <laughs> ประมาณนี้นะผมก็มา ก็ประมาณนี้กูพูดหลายครั้งแล้วนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมจนจบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะผมขอบคุณที่ทุนที่ตามชมกูจะพูดซ้ำทำไม <laughs> ช่วงนี้เจอแบบเออช่วงนี้แบบไงอยู่บ้านไงอยู่บ้านเหงาเหงาคนเดียวไม่มีคนคุยด้วยไง พูดคนเดียวกับกระจก บางทีก็กระจกเนี่ยก็พูดโต้ตอบกลับมาเนี่ยเราก็แบบขนลุกซู่เลยทีเดียวนะผมพูดของกูเนี่ยเอาแล้วก็ฝันดีผมบาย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 พูดของกูเนี่ย จะว่าไป นกฟลามิงโกกูก็สวยดีเหมือนกัน ดูดิโคตรเร็วเดินโคตรเร็วอะ เออปกติผมใช้กระรอกไงไม่ใช่ปกติผมใช้กระต่ายไงเดี๋ยวทุกคนถามกระต่ายมาจากไหนโอ้ กระต่ายมาจากการตกปลานะผมเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะทำ จะทำไม่ใช่เดี๋ยวจะทำเลยไปถึงจะรีวิวว่าผมตกปลาเลยทำ อะไรยังไงนะผมก็ทำ วันหน้าวันหน้านะวันหน้า